สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวนะคะพบกันเป็นประจำในเวลาเดียวกันนี้กับดิฉันจิรภา สีตาบุตรค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเราจะบอกว่าป่าไม้นั่นคือชีวิตก็คงจะไม่ผิดนะคะเพราะถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญอย่างมากต่อการดำรงอยู่ของมนุษย์เราค่ะและวันนี้นะคะรายการของเราก็จะร่วมถอดสลักพูดคุยกันถึงแนวทางการดูแลป่าสงวนแห่งชาติกับการมีส่วนร่วมนะคะขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านนะคะเริ่มต้นจากท่านแรกท่านอธิบดีกรมป่าไม้นะคะคุณบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ค่ะและท่านที่2นะคะ คุณธีรศักดิ์คำทวีค่ะหัวหน้าป่าสงวนแห่งชาติป่าหนองเต็งและป่าจักราชจังหวัดนครราชสีมาและท่านที่3นะคะคุณบัญชารุ่งรจนาหัวหน้าป่าสงวนแห่งชาตินะคะป่าดงภูโหลนจังหวัดอุบลราชธานีสวัสดีทั้ง3ท่านค่ะนะคะและวันนี้นะคะเราก็มีเจ้าหน้าที่นะคะจากทางด้านของกรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาร่วมรับโทรศัพท์สดๆในรายการด้วยคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะร่วมแสดงความคิดเห็นมีข้อเสนอแนะหรือแนวทางในการดูแลรักษาป่าสงวนแห่งชาติอย่างไรกันบ้างส่งข้อมูลมาได้สะท้อนเสียงของคุณมาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะค่ะก็เดี๋ยวคงจะต้องคำถามแรกให้ท่านอธิบดีได้อธิบายก่อนดีกว่าคำว่าป่าสงวนแห่งชาติป่าสงวนแห่งชาติเนี่ยมันหมายถึงพื้นที่ป่าที่มีในลักษณะแบบไหนอย่างไรคะ
ครับก็จริงๆมาเริ่มจากสมัยก่อนนะฮะเรามีพรบพระราชบัญญัติป่าไม้
ค่ะ
2484 ก่อนเริ่มใช้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแล้วก็ต่อมาพศ 2507 เราได้มีพระราชบัญญัติจัดตั้งพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ 2507 ขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่มีพรบฉบับนี้แล้วเนี่ยก็ได้มีการประกาศออกกฎกระทรวงในการกำหนดเขตป่าสงวนแห่งชาติขึ้นมาทีละป่าทีละป่าขึ้นมาซึ่งจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยเราประกาศไปทั้งสิ้น 1,221 ป่าทั่วประเทศทั้งหมดครับ
ค่ะนะคะอันนี้ก็คือที่มาที่ไป
ใช่ครับ
นะคะและในส่วนของป่าสงวนทั่วประเทศถ้าเราจะนับเป็นพื้นที่ก็น่าจะมีอยู่โอ้โหจำนวนไร่เนี่ยเรียกได้ว่าหลายล้านไร่เลยทีเดียว
เป็น 100 ล้านไร่ครับ 140 กว่าล้านไร่ครับทั่วประเทศนะครับ
โอ้โห ที่เราจะต้องดูแลในส่วนของกรมป่าไม้นะคะ
ที่ทั้งหมดในอดีตซึ่งกรมป่าไม้ดูแลทั้งหมดแต่ปัจจุบันเนี่ยเราแตกออกเป็น3กรมนะครับคือกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแล้วก็กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งครับ
ค่ะ ค่ะนะคะทีนี้นะคะในส่วนของประโยชน์ของป่าสงวนดีกว่านะคะประโยชน์ของป่าสงวนที่พี่น้องประชาชนเนี่ยน่าจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพิ่มเติม
ครับ ครับ
มีอะไรบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยฮะเราก็ต้องคำนึงว่าในสังคมหรือในโลกของเราเนี่ยส่วนหนึ่งเราก็จะเป็นจะต้องมีพื้นที่ป่าไม้เอาไว้เพื่อสำหรับการดำรงอยู่ในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรดินทรัพยากรน้ำทั้งหลายซึ่งป่าไม้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการอนุรักษ์ในสิ่งเหล่านี้แล้วก็ต้องถือว่าเป็นทรัพยากรของประชาชนตั้งแต่ในอดีตปัจจุบันแล้วก็ในอนาคต
ค่ะ ค่ะ
ต้องนึกดูนะครับว่าในอดีตเนี่ยเมื่อความเจริญยังไม่มากเนี่ยเรามีป่าจำนวนมากแต่ว่าเมื่อมนุษย์เรามากขึ้นเราก็มีการนำมาใช้ประโยชน์มากขึ้นจนวันนี้เราเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าการที่เราใช้ประโยชน์จากทรัพยากรป่าไม้มากเกินไปเนี่ยก็ก่อให้เกิดภัยพิบัติ
อืม
ก็กลายเป็นปัญหา ซึ่งวันนี้เราเลยต้องกลับมาฟื้นฟู
ค่ะ
ต้องกลับมาเริ่มกันปลูกกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะแสดงว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการลงพื้นที่ดูแลอย่างใกล้ชิดเหมือนกันแต่ตอนนี้การทำงานอาจจะเปลี่ยนบทบาทไปเป็นเชิงรุกมากขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับก็ถือเป็นมิติใหม่ก็ว่าได้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนื่องจากว่ากรมป่าไม้เองเนี่ยบุคลากรของเราเนี่ยเราสร้างขึ้นมาในแต่ละลักษณะบางคนเป็นนักวิจัยบางคนเป็นนักส่งเสริมบางคนเป็นนัก
ค่ะ
ป้องกันปราบปราม
ค่ะ
บางคนทำงานในลักษณะของการอนุญาตให้ใช้ประโยชน์นะครับก็มีภารกิจหลากหลายแล้วก็ภาพของหน่วยงานของเราต่อประชาชนเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะมีลักษณะของการป้องกันปราบปรามมากกว่าซึ่งก็ต้องยอมรับว่าภารกิจที่ผ่านมาโดยส่วนใหญ่เราเน้นเรื่องการป้องกันปราบปรามแต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้ผลเพราะเรามัวแต่ป้องกันโดยใช้เจ้าหน้าที่ของเราเท่านั้นเองดังนั้นวันนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าถ้าเรายังจะต้องรักษาพื้นที่ป่าของเราต่อไปให้ได้
ค่ะ ค่ะ
เราเน้นในเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนหัวใจจริงๆวันนี้เนี่ยอยากจะประกาศให้ทราบนะครับวันนี้เนี่ยเราเน้นว่าป่าไม้เป็นของประชาชนคนไทยทุกคน
ค่ะ
ดังนั้นเราอยากจะเชิญชวนให้ประชาชนทุกภาคส่วนนะครับแม้กระทั่งส่วนราชการหรือท้องถิ่นเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการและวันนี้การที่เราจัดตั้งหัวหน้าหน่วยจัดการป่าสงวนเนี่ยเป็นการส่งเจ้าหน้าที่ที่แต่เดิมอยู่แต่ในที่ตั้งของหน่วยงานของเราวันนี้บุคลากรเหล่านี้เนี่ยจะออกไปพบกับประชาชนตั้งแต่ท่านนายอำเภอตั้งแต่กำนันผู้ใหญ่บ้านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและชุมชนและประชาชนในหมู่บ้านทุกแห่งครับผม
ค่ะ ค่ะนะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องลงไปสัมผัสพื้นที่จริง
ใช่ครับ
นะคะซึ่งปัจจุบันนี้เรามีทั่วประเทศทั้งหมดกี่ท่านคะในส่วนของหัวหน้า
เราได้ประกาศไปทั้งสิ้น309ป่านะครับ
300 กับ 9 ป่าเนี่ยนะคะในส่วนของหัวหน้าป่าสงวน
ครับ ครับก็เฉลี่ยกระจายกันไปทั้งประเทศนะครับแล้วก็แต่ละท่านเองเนี่ยก็สิ่งสำคัญของการทำงานครั้งนี้เนี่ยเราจะเอาข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศ
ค่ะ
พื้นที่ป่า ซึ่งในอดีตเนี่ยอาจจะบอกว่าเป็นเรื่องลับ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ไม่สามารถเปิดเผยได้แต่ต่อจากนี้ไปเนี่ยบุคลากรเหล่านี้จะเอาข้อมูลซึ่งเรามีอยู่ถืออยู่ในมือเนี่ยฮะลงไปสู่ชุมชน
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ชุมชนได้เห็นว่าวันนี้สภาพป่าในชุมชนในหมู่บ้านเขาเนี่ยมีลักษณะอย่างไรแล้วก็เหลือป่าอยู่เท่าไหร่
อืม
สิ่งสำคัญในภารกิจแรกเลยก็คือจะต้องร่วมกับชุมชนและชาวบ้านวงพื้นที่ที่ยังคงเป็นป่าอยู่เอาไว้ให้ได้
ค่ะ
เพื่อที่จะได้ร่วมกันในการป้องกันไม่ให้มีการบุกรุกต่อจากนี้ไปอีกครับ
โอ้โหอันนี้ก็เป็นหลักใหญ่ใจความสำคัญของหน้าที่หลักๆเลยของหัวหน้านะคะในส่วนของการดูแลป่าสงวนแห่งชาตินะคะ300 กว่าท่านทั่วประเทศเลย
ถูกต้องครับ
นะคะทีนี้นะคะกลับมาที่พี่ธีรศักดิ์กันนิดนึงนะคะก็ถือว่าอันนี้เราดูแลในส่วนของหัวหน้านะคะป่าสงวนแห่งชาติหนองเต็งป่าหนองเต็งแล้วก็ป่าจักราชที่จังหวัดนครราชสีมาใช่ไหมคะ
ครับ
พื้นที่โดยรวมนะคะ ในส่วนของลักษณะของป่าที่เราดูแลเนี่ยนะคะมันมีการตอบสนองโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างไรคะ
ครับ ป่าหนองเต็งและป่าจักรหลานเนี่ยนะครับเป็นป่าแหล่งอาหารขนาดใหญ่ของภาคอีสานตอนล่างนะครับ
ค่ะ อืม
นี่เป็นป่าที่สนอง ชุมชนรอบนะครับจังหวัดใกล้เคียงก็มาใช้ประโยชน์ที่นี่นะครับบุรีรัมย์ชัยภูมิขอนแก่นเนี่ย
ค่ะ พื้นที่หลายจังหวัดนะคะ
ครับเป็นป่าใหญ่ที่ทุกคนเข้ามาใช้ประโยชน์นะครับเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ
ค่ะ
80,000 กว่าไร่นะครับ
ค่ะ
ครับก็
โดยมากก็จะใช้ประโยชน์ด้วยการ
เป็นอาหารพืชอาหารครับพืชอาหารนะพืชอาหารนะครับ
นะคะ ก็คือชาวบ้านก็จะมีโอกาสเข้าไปแสวงหาแหล่งอาหารในพื้นที่ป่าแห่งนี้
ครับ ครับเป็น ครับเขาหากิน
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมคะ
ก็ถ้าพูดตามหลักกฎหมายแล้วก็คง การเข้าไปนี่ก็ต้องขออนุญาตนะครับแต่จริงๆแล้วก็เนื่องจากว่าราษฎรต้องพึ่งป่านะครับพึ่งป่าอยู่กับป่านะครับอันนี้เราก็
ค่ะ
อยู่กินอยู่กับป่าอันนี้เจ้าหน้าที่ก็คงมองไปอีกมุมมองหนึ่งนะครับ
ค่ะนะคะในส่วนของคุณบัญชาบ้างดีกว่านะคะเป็นหัวหน้านะคะป่าสงวนแห่งชาติป่าดงภูโลนจังหวัดอุบลราชธานีลักษณะของป่าสงวนที่นั่นเป็นยังไงคะแล้วก็ตอบสนองโจทย์อย่างไรกับชาวบ้านในการดำรงอยู่บ้างคะ
ก็จะคล้ายๆกับที่ป่าหนองเต็งป่าจักราช คือส่วนใหญ่ จะมีสภาพเป็นป่าเต็งรัง แล้วก็ผสมกับป่าเบญจพรรณส่วนน้อยจะเป็นป่าดิบแล้งซึ่งป่าเต็งรังกับป่าเบญจพรรณของประเทศไทยเราเนี่ยจะเป็นป่าที่มีอาหารป่าเยอะมาก
ค่ะ
ซึ่งประโยชน์ที่ชาวบ้านจะได้รับเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของพืชอาหารยกตัวอย่างเห็ดหน่อไม้ นะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละฤดูเนี่ยโดยเฉพาะช่วงฤดูฝนเนี่ย เหลือกินนะครับชาวบ้านก็ได้ขาย
อืม อุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับซึ่งรายได้จากการขายเนี่ยเคยมีการทำเก็บข้อมูลเอาไว้
ค่ะ
ในแต่ละชุมชนเนี่ย รายได้เป็นล้านนะครับ
โอ้โหนะคะ
ครับ
พื้นที่ประมาณสักเท่าไหร่คะในป่าที่เราดูแลอยู่
อ๋อป่าดงภูหล่นนี่ประกาศครั้งแรก600,000 กว่าไร่ครับ
ค่ะก็จะมากกว่าที่โคราชนะคะหลายเท่าเหมือนกัน 600,000 กว่าไร่
ครับ
นะคะแต่ว่าโดยมากก็จะเป็นป่าเบญจพรรณแล้วก็เป็นป่าที่ ประชาชนก็จะเข้ามาทำมาหากินได้เหมือนกันแต่ว่าจะเน้นในเรื่องของแหล่งอาหารเป็นหลักถูกไหมคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยวิถีชีวิตของคนอีสานเนี่ยนะครับอยู่กับป่ามาตั้งแต่เริ่มแรกเลยตั้งแต่ยังไม่มีกฎหมายป่าสงวนไม่มีกฎหมายป่าไม้ด้วยซ้ำวิถีชีวิตก็คืออยู่กับป่ามาโดยตลอด
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของวิถีชีวิตครับในการจะ อยู่อาศัยแล้วก็ทำกินแต่ว่า ก็ต้อง พูดถึงเรื่องของเดี๋ยวคงจะพูดถึงปัญหาทีหลังนะฮะ
ได้ค่ะนะคะทีนี้นะคะก่อนหน้านี้เราอาจจะได้ยินข่าวสารกันมาบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวของการบุกรุกป่าเนี่ยนะคะทีนี้เนี่ยในฐานะที่เราเองก็เป็นโอ้โหหัวหน้านะคะเป็นเจ้าหน้าที่ถือว่าเป็นกลไกสำคัญเนี่ยของหน่วยงานที่จะต้องลงพื้นที่ไปดูแลแล้วได้มีการแก้ไขอย่างไรคะเมื่อมีการบุกรุกป่าเกิดขึ้น
ครับ
ครับ กรณีของป่าหนองเต็งเนี่ยเมื่อเราได้รับคำสั่งเข้าปฏิบัติงานเนี่ยนะครับเราต้องไปรวบรวมฐานข้อมูลทั้งหมดเท่าที่มีนะครับของป่านั้นนะฮะเราต้องรู้ทุกสิ่งในป่าสงวนเนื่องจากว่าเราจะต้องเป็นผู้เชื่อมต่อกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆที่เข้าไปใช้ประโยชน์ในป่านะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อเราทราบข้อมูลต่างๆเนี่ยเราก็ต้องนำแนวความคิด เข้าไปแก้ไขนะครับโชคดีตรงที่ท่านอธิบดีนะครับปีที่ผ่านมา ท่าน ให้ความอิสระ ในการเข้าไปหาวิธีจัดการเพื่อให้ ป่าหัวหน้าป่าสงวนที่เราเดินได้นะครับโดยใช้พื้นฐานทางข้อมูลของพื้นที่
ค่ะ
กับความรู้ความสามารถมีนะครับ
อืม
ความคิดที่เรานำเข้าไปใช้เนี่ยนะครับเรา เห็นว่าเนี่ยโครงการต่างๆเนี่ยถ้าจะประสบผลสำเร็จได้เนี่ยนะครับ ต้องมีมาตรการหรือกลไกการตัดสินใจนะครับโดยชุมชนท้องถิ่นน่ะ
อืม
ต้องมีบทบาทการร่วมพิจารณานะครับ
อืมค่ะ
ร่วมตัดสินใจนะครับในเรื่องผลประโยชน์อันพึงได้จากโครงการที่ดำเนินการนั้นนะครับ
โอ้ค่ะนะคะ
อันนี้เป็นแนวความคิดที่เรานำเข้าไปใช้
นะคะอันนี้ก็คือแต่ละพื้นที่ก็อาจจะไม่เหมือนกัน
นะครับ ไม่เหมือนกันครับ
อาจจะมีความแตกต่างกันนะคะมาในส่วนของทางด้านคุณบัญชาแล้วคะ
ครับภายใต้
ครับ
แตกต่างหรือว่าคล้ายคลึงกันยังไงคะกับในส่วนของที่นครราชสีมา
อยากปูพื้นนิดหนึ่งว่าพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติทุกวันเนี่ย ถูก แยกแยะไปเป็นหลายหลายส่วนจาก
ค่ะ
กฎหมายนะครับ บางส่วนเนี่ยถูกประกาศเป็นอุทยาน
อืม
นะครับบางส่วนมีการส่งมอบให้สปก.ไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพื้นที่ป่าสงวนจะไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ต่อเนื่องกันเหมือนในอดีตจะถูก เหลือเป็นว้าวๆแหว่งๆนะครับ
อืม
งั้นการดูแลยากมาก
ค่ะ
ในอดีตเนี่ย หลังจากที่มีการประกาศเป็นอุทยานบ้างส่งมอบให้สปก.ไปบ้างเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องเดินลาดตระเวนเอง
ค่ะ โอ้โฮ
ในการลาดตระเวนเนี่ย ในพื้นที่ที่สลับซับซ้อนเนี่ยมันลาดตระเวนยากมากงั้นก็จะดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ มีหลักการหนึ่งที่ใช้อยู่แล้วก็ได้ผลมาจนถึงปัจจุบันก็คือว่าเรื่องของการให้ชุมชนมาดูแล เรียกว่าป่าชุมชน
ค่ะ
นะครับซึ่งของป่าดงภูหลวงเองเนี่ยก็อาศัยฐานเดิมคือเดิมเนี่ยทำเรื่องป่าชุมชนอยู่แล้วตั้งแต่ปี 4041 ก็ใช้ฐานเดิมก็คือให้ชุมชนเนี่ยช่วยกันดูแลแล้วขยายเป็นเครือข่ายให้รอบๆพื้นที่ป่าครับ
ค่ะ ค่ะนะคะทั้งสองแห่งเลยโอ้โหเน้นเอาการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนเป็นหลักจริงๆนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน กรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม